ใครที่กำลังตามหา Toyota Yaris โฉมนี้อยู่นะครับต้องไม่พลาดเลยนะครับเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้เป็น Toyota yaris 1.5 RS ปี 2013 นะครับผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นโอ้โหพี่ๆสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆสีบางๆแบบนี้เลยนะครับได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกให้พร้อมได้ล้อแม็กขอบ 15 มาพร้อมยางปี 2023 โอ้โหสวยๆพี่ๆนะครับมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเดิมๆโรงงานนะครับสีบางๆนะครับไม่เคยชนหนักจากด้านข้างแน่นอนนะครับภายในนะครับก็มีพวงมาลัย multifunction นะครับมีหน้าจอ Android นะครับได้กล้องบันทึกหน้าหลังจากโรงงานนะครับได้เป็นเบาะผ้าสภาพยังใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับต้องไม่พลาดที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับผมจะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเหมือนได้มาดูที่รถที่เพชรยนต์ด้วยตาของท่านเองแน่นอน สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ตูนเพชรยนต์รถมือ2เกรด A นะครับและสำหรับ EP นี้นะครับผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่โกดัง 3 อีกแล้วนะครับวันนี้ผมเอารถหายากมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับบอกได้เลยใครที่กำลังตามหา Toyota Yaris โฉมแรกนะครับต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคันนี้ได้เป็นรุ่น 1.5 RS ด้วยนะครับเป็นรุ่นตัวท็อปโอ้โหพี่ๆคันนี้นะครับผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับผ่อนได้ถึง 60 งวด 72 งวดเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสวยพี่คันนี้เดิมๆโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมๆสีบางกริบแบบนี้เลยนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไฟหน้า multi-reflector ยังใสๆเป็นโคมเดิมโรงงานนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะครับ ฝากระโปรงสวยๆเดิมๆโรงงานห้องเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเปิดให้ดูกันแบบนี้เลยครับอันนี้ จะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับพี่ๆสังเกตดูได้เลยนะครับสภาพเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับบอกได้เลยว่ารถทุกคันนะครับเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับเราเน้นย้ำในเรื่องของคุณภาพรถทุกคันนะครับเพื่อให้ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ยาวๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับฝาเดิมโรงงานนะครับรูกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมนะครับสีโรงงานบางๆนะครับหัวน็อตไม่มีแกะขันไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับในซอกนะครับทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับได้เป็นสภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะครับทุกคันนะครับสามารถเช็คประวัติได้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันหน้าสวยๆเลยนะพี่ๆสังเกตดูนะโอ้โหพี่บอกได้เลยคันนี้สวยๆนะครับใครที่กำลังตามหารถ Toyota Yaris รุ่นนี้อยู่นะครับต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาหาผมด่วนๆเลยนะเครื่องเดิมๆนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับได้บอกได้เลยว่าได้สภาพเดิมโรงงานทุกอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับเราคัดมาให้เป็นอย่างดีแล้วนะครับไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับซื้อไปใช้งานได้ยาวๆนะครับขอแค่พี่ๆเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดเท่านั้นนะครับบอกได้เลยรถไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับตัวล้อของคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับมาพร้อมยางปี 2023 แล้วนะครับคันนี้โอ้โหพี่ยางยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับสภาพยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างนะครับโช้คเดิมๆสวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างแน่นๆนะครับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับซื้อไปนะครับซื้อรถจากเพชรยนต์ไปนะครับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับด้านข้างได้เป็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะพี่นะเหลี่ยมสันคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับด้านข้างนะครับสีบางกิ๊บเลยนะพี่นะไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับในส่วนของตัวกระจกทุกบานนะครับอันนี้ผมเดินสำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนทุกบานแบบนี้เลยนะครับหลังคานะพี่นะสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีการคว่ำมาแน่นอนนะครับบอกได้เลยอยากได้รถ คุณภาพเกรด A ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับควักเงินแสนทั้งทีนะพี่ก็ต้องได้ของดีกลับคืนไปนะครับในส่วนของตัวประตูนะครับพี่รอยอาร์คสวยๆเดิมๆเลยนะครับสังเกตดูได้เลยสีบางกริบนะครับลูกยางประตูเดิมๆนะครับแนวซิลิโคนขอบประตูสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับภายในนะครับก็ได้เป็นสี two-tone นะครับสำหรับแผงประตูนะครับบุด้วยผ้านะครับลวดลายสีแดงสวยๆเลยนะครับภายในนะครับก็ยังได้เป็น คันนี้ขอบอกก่อนได้เป็นกุญแจแบบ keyless smart นะครับ เท่เลยนะครับเป็นปุ่ม push start แบบนี้นะครับมีพวงมาลัย multifunction นะครับทรงสปอร์ตโอ้โหพี่นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับรอช้าไม่ได้เลยนะครับ หน้าจอ Android นะครับเชื่อมต่อกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยมีกล้องบันทึกหน้าหลังจากโรงงานนะครับนี่เลยนะครับผมกล้องบันทึกหน้าหลังเดี๋ยวให้ดูสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับโอ้โหพี่ๆเรือนไมล์สวยๆแบบนี้เลยนะครับได้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับสำหรับคันนี้รถปี 2013 ไมล์ 14,000 นะผมถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะครับปีหนึ่งไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 กิโลอ่ะคร่าวๆเลยนะครับรถ10 กว่าปีนะครับภายในนะครับในส่วนของตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับ มีลวดลายสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้เป็นรุ่นตัวท็อปนะพี่นะโครงสร้างอ่ะให้ดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับทุกคันนะครับได้รับการคัดมาเป็นอย่างดีนะครับรถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับจะเป็นรถคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับต้องไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับมีที่วางแก้วให้พร้อมนะครับด้านล่างนะครับก็เป็นพรมกระดุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่บอกได้เลยคันนี้นะครับคุ้มๆนะครับกับราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ โอ้โหพี่สังเกตดูได้เลยนะครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับได้สภาพเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสีบางๆเลยนะครับ โอ้โหพี่บอกได้เลยว่าถ้าไม่ซื้อคันนี้นะถือว่าพลาดมากเลยนะครับ ภายในนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับเบาะพับได้นะครับได้เป็นพรมกระดุมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรถตกแต่งมาให้อย่างดีเลยนะครับได้เป็นเบาะผ้าลายแดงนะครับโอ้โหพี่สวยสวยมากๆเลยคันนี้นะครับบอกได้เลยว่า ดูคลิปถ้าพี่ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมของตัวรถเหมือนได้มาดูรถด้วยตัวเองที่เพชรยนต์แน่นอนนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นซุ้มล้อด้านหลังนะพี่สังเกตดูได้เลยนะครับ กันสนิมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อโครงสร้างใดๆนะครับโช้คเดิมๆโรงงานนะครับสภาพยังดีๆอยู่นะครับใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับได้เป็นดิสเบรกหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ โอ้โหพี่สวยบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากและเหลือคันเดียวในโกดังในบริษัทเท่านั้นนะครับเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับได้เป็นรุ่นตัวท็อป 1.5 RS ด้วยโอ้โห ด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้พร้อมนะครับมีไฟเบรกหลอดที่ 3 เป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะครับกระจกเดิมๆโรงงานนะครับมีโลโก้ Toyota ชัดเจนนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับในส่วนของตัวกันชนนะครับก็มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับกล้องตัวนี้ก็จะทำหน้าที่บันทึกหน้าหลังพร้อมนะครับโอ้โหพี่สวยได้เดิมๆทุกอย่างเลย ดูประตูหลังกันต่อเลยนะครับประตูหลังนะครับสังเกตดูได้เลยหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะพี่สังเกตดูได้เลยนะครับเดิมๆโรงงานทุกอย่างแน่นอนนะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างทุกสัดส่วนให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสังเกตดูได้เลยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ โอ้โหพี่นะครับ ไฟท้ายก็ยังเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนไฟมันแต่อย่างใดนะครับหัวน็อตล็อกกันชนด้านหลังนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้นะคุ้มเกินราคาแน่นอนนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังตามหา Toyota Yaris โฉมแรกอยู่นะครับต้องเอาคันนี้ไปเลยนะครับคันนี้นะครับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 นิดๆอยู่ที่ประมาณนี้นะครับไม่หนักนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับมีอุปกรณ์ช่วยเหลือให้พร้อมนะครับแม่แรงอยู่ครบสมบูรณ์นะครับอุปกรณ์ขออภัยครับโครงสร้างด้านหลังสวยๆเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ได้รถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับ ที่นี่นะครับเราคัดมาให้ทุกคันนะครับ รถทุกคันนะครับต้องไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์นะครับ ซื้อกับผมช่วงนี้นะครับ ภายในเดือนธันวานี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเดือนด่วนๆเลยนะครับ ภายใน 3 วันเตรียมเอกสารให้พร้อมได้รับรถไปใช้แน่นอนนะครับ และนะครับรับโปรโมชั่น รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ2ปีไปเลยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะพี่มีปัญหานะครับ หลังจากที่รับรถไปแล้วติดต่อเข้ามาหาผมเลยนะครับ ผมจะเอารถสไลด์ไปยกมาดูแลให้ท่านเป็นอย่างดีเลยนะครับ ประตูนะครับ บานหลังห้องผู้โดยสารสวยๆแบบนี้เลยนะพี่เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์สีบางกิ๊บเลย สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ไม่มีเบียดไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ พี่เอ้ยสวยรถคันนี้นะครับ ผมได้สภาพเดิมโรงงานทั้งคันเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่งั้นนะครับ ไม่สามารถขึ้นเป็นรถเกรด A ได้นะครับ ที่นี่นะครับเรามีการตรวจคุณภาพรถจากรถโดนใจนะครับ เป็น บริษัทอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับโอ้โหน็อตสวยๆเดิมๆนะพี่นะสังเกตดูได้เลยแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับสีบางเก็บทุกจุดเลย นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์2ปีไปเลยนะพี่นะถ้าว่าออกรถกับผมภายใน ช่วงนี้นะครับ โอ้สวยๆพี่ เดิมๆโรงงานทุกอย่างนะครับไม่มีการชนหนักจากด้านข้างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อนได้อยู่ที่72งวดนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับพี่ท่านไหนไม่มีเงินดาวก็ไม่ต้องกังวลนะครับเข้ามาคุยกันนะครับเครดิตดีนะครับฟรีดาวไปเลยนะครับกระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้ามีโลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับได้สภาพเดิมๆโรงงานนะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ได้เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะครับคันนี้สำหรับวีออสขออภัยครับสำหรับยาริสโฉมนี้นะคนเล่นกันเยอะจริงๆนะครับเนื่องจากมันแข็งแรงอด ทรอึดอดทนนะครับ แข็งแรงอดทนประหยัดนะครับได้3อย่างเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ภายในโครงสร้างนะครับสวยๆเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่สังเกตดูได้เลยนะครับช่วงล่างแน่นๆกำลังนุ่มเลยนะครับไม่ ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลนะครับซื้อรถจากเพชรยนต์ไปนะครับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับไม่อยากโดนปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับต้องซื้อให้ถูกที่นะครับอันนี้ให้เป็นความรู้ให้ไม่งั้นนะครับรถทุกคันนะครับรถมือสองนะครับพอเปลี่ยนมือผู้ใช้ปุ๊บนะครับก็จะเจอกับปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับแต่ถ้าไม่อยากเจอปัญหาเหล่านี้นะครับติดต่อเข้ามาหาผมด่วนๆเลยนะครับ ได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ ยอดขายนะครับเงินสดขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับตีซะว่ากลมๆ 300,000 นะครับผมเตรียมเงินกำเงินมา 300,000 นะครับรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับใช้เอาไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอฝากพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ